แก๊กแม่น จะหนีไปไหนหรอจะหนีไปไหนหรอ
โอ้ยไม่แตกสวย
หนีไปไหนหรอถึงได้แล้วก็ต้องผู้ชมเช็ด
เอามาดิ
ลิกเตอร์ห้า
เอา
stack ลิกเตอร์อยากอ่านสคริปต์มาตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยแบนอยู่ได้เป็น
อยู่มึงอีก
แบนกันอยู่ได้ซาต้ากูเนี่ยก็ต้องถอยออกไป
มึงพูดเลย กูจะพูดคำหยาบให้มึงคลิปมึงโดนแบนเลยแบบมึงได้คลิปโง่ๆให้มึงโดนแบนใบเหลืองมึงเคยเห็นซาต้าสปอร์ตปะวะ
ได้ได้ดีได้
คลิปนี้มีคำพูดที่ไม่สุภาพ พูดคำหยาบไม่ได้ทำให้ดูเท่ เนื่องจากมันไม่เฟี้ยวจริงๆนะเว้ย
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร สวัสดีผมพีดีไวเลยไม่ใช่ไว้นั่นคือนะครับผมอยู่ผมซาต้า อ่าอดีตแม่ส้มนะครับผม <laughs> โอเคก็อยู่ ผมหน้าวันภาคเดิมไม่เช่นเคยนะครับครับเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะ
เอ้าไอ้เชี่ยลม
ชื่อนี้นะครับใจเย็นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกงดู มาถึงก็มีการเปิดไมค์ชิบหายแล้วมาตาม เกิน เติมลงมาช่วยเติมลงมาช่วยนะเติมลงมาช่วยแนะนำเติมมาช่วย เติมนะเติมนะเติมนะ ต้องรีบเพื่อน
มาดิมาดิ
มาดิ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 
กำลังลงไปนะ
มาเยอะมาเยอะมาเยอะมาดิดิเล่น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 ดิลิกเตอร์งัดลิกเตอร์งัดกู มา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 เล่นได้เร็ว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 รวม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 
ดึงมันดิขอสักโอ้
ใครกันล่ะครับ
แล้วทำไมลิกเตอร์นะมันมี skill หนีเยอะไม่ได้สักตัวสวยเฮีย สวยเฮีย พูดเลย
มาถึงก็โดนเบรกเลย
กูก็มาอย่างไวนะเมื่อกี้นะ ทิ้งบัฟเลยนะ
ไม่ได้ดึงแต่ทำไมตึงจัง
แต่เวลาตั้งชื่อคลิปใหม่ครับฉันจะพาซาต้าไป top เซิร์ฟ แต่มันมันโดนแบนบ่อย ตายแก๊กเออคือลื่นนะ เออแรดมาแรดไถสวย
สวย และไปหมด และสวย
เออปกไปได้อยู่แต่ไม่ตายว่ะ damage ไม่พอ damage ไม่พอ
โอ้ยเชี่ยแม่งแตกสองแล้ว
ล่างโอ้โหล่างเยอะ
บอกเลยว่าสมโจย มาดิมาดิ ลงมาแล้วนะ เกือบ
แทงไม่โดนครับ
เออ
ตาย แล้ววุ้นกด auto ดิมกด auto ดิอย่าเล่นเองดิ กด auto มันแล่นมันแม่นกว่าจะมาก
กูแม่นไง
เมื่อกี้มันแทงไม่โดนกูเห็นอยู่ใจเย็นดิ
มาดิ มันไม่ถึงไง
แก๊กมันจะรอดึงกู เอออันเนี้ยโดนอันเนี้ยโดน
อันนี้กูกดกูกดเอง
ดึงไอ้เหี้ยแม่นอีกแล้วแก๊กไอ้สัสโอ้โหอันนี้แม่นเป็นแก๊กแม่น จะหนีไปไหนหรอจะหนีไปไหนหรอ
โอ้ยไม่แตกสวย
จะหนีไปไหนหรอจะหนีไปไหนหรอ
ก่อน
ultimate สิบสี่วิเป็นไงล่ะคนดู เวลสี่มีปะล่ะ คนดูถึงกับสะเทือนนะ อย่าให้หลุดในมือกูซาต้า
ถอย
อย่าให้ได้อยู่ในมือผมนะอันติมาแล้ว อันติมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เอามาดิ
ลิกเตอร์ห้า
ข้าวมึง
stack ลิกเตอร์ อย่าให้ได้อยู่ในมือกูซาต้าเนี่ย ก็รู้งานบอกเลยว่ารู้งาน
เมื่อกี้กูอยากไว้ใจ เมื่อกี้กูอยากไว้ใจพี่พาร์คเลย
ไว้ใจได้กู step เข้า
เฮ้ย ไปมาดิ
แปดวิ ultimate แปดวิ ultimate กูไม่พร้อมแต่กูเล่นได้มันไม่รู้เฮ้ยมีหน้ามีหน้าดึงสวยมีหน้าดึงสวยระวังแก๊กดูดแก๊กดูดไหม เฮ้ยแก๊กแก๊กแก๊กแช่แข็งแก๊กเวลสามแก๊กเวลสามด้งมาด้งมาด้งมา เล่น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  ไอ้ด้วงแช่แข็งด้วงแช่แข็งไอ้เหี้ยเอ้ยด้วง คือเหลี่ยมมึงเยอะจัดอะด้วงไปตายไปตายไปแทงที่อยู่ในป่าดิมึงเอาดิแล้วว่าคุณเออ
กูมึงเห็นเลือดกูไหมไอ้หน้า
เล่นดิเราคุณมึงไม่เล่นวะ
มึงเห็นเลือดกูไหม
อย่ากลัวดิมึงดูดิกูเก็บไปสามตัวกูกลัวอะไรมึงเคยมา
พี่ป้า
support ปะด้วง
ไอ้เหี้ยมันปล่อยมาแล้ว มันปล่อยมาแล้วใส่กูกูก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
มึงลองฟาร์มเป็น support นะลองลองนะ
แล้วปวดคุยเลยไอ้เหี้ย มึงดูดิ
ระวังระวังนะเว้ยเรียวมาเป็น
เหี้ยกูได้ขี้
support อะระวังนะเว้ย
เลือด เรื่องมาก็เป็น support อยู่แล้ว
เรียวมาเป็น support ได้ขอดู
บัฟฟ้ากูหายไปไหนเว้ย
กูไปตาย
กูไอพี่พาร์คบัฟฟ้ากูอยู่ที่พี่พาร์คไอสัตว์ขโมยไป
กูไปฆ่ากูไปฆ่าด้วงมามึงใจเย็นดิ
แล้วมึงจะไปขโมยทำไม
กู
บัฟฟ้ากูน่ะ
กูไม่ได้กูไม่ได้เอาจากฟ้าฟ้ามึงหวยหอยเราอ่ะดูคลิปกูไหม
เหี้ย
อย่ามาว่ากูกูไม่ได้เอาฟ้ามึงไปด้วงกูล้วงด้วงมาเมื่อกี้ด้วงมาตายกับกูเว้ยควาย ควายเอ้ยควายป่า
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเป็นนักแข่งปะเนี่ย
เยอะจังว่าไอ้เฮีย
อุ้ยได้หมดมึงเอาเข้าดิพี่พาร์คไอ้หน้า
กูเข้าไปแล้วกูเข้าไปแล้วไอ้
นั่นนะมึงเข้าไปยิงดิมันจะตายห่าอยู่แล้วนะ
ยิงเหี้ยกูเล่นซาต้ากูเล่น carry
มันจะตายอยู่เลย ไม่เล่นกับมึงเลยไอ้เหี้ย
อะไรของมึงละเย็นเราคุณ
เล่นโง่ชิบหายเลยสัตว์
อย่าเย็น
มึงเห็นเลือดมันไหม
เลือดเหี้ยอะไรกูเอาไปแล้วไงเข้าไปแล้ว
แม่งไม่อ่ะ
อะไรของมึงเราคุณเข้าไปแล้วไงใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นใจเย็นเล่นใจเย็น
นี่ไงมึงเล่น ไม่เมื่อกี้มันก็ skill โปรได้ไงทีเมื่อกี้ล่ะมึงยังบอกให้กูเอาด้วงเลยมึงดูเลือดกูดิ
อะไรมึงกูบินไปแล้วไงไอตอนกูด้วงไอตอนไอตอนกูเอาด้วงกูมี ulti ไงกู
ทีนี้ทำไมมึงไม่เอาเรา ไอ้หน้า
ulti ไปแล้วไม่มี ulti เล่นใจเย็น
แล้วตัวนั้นตัวที่กูเลือดน้อยมึงบอกให้กูเอาด้วงทำไม
มึงเอาด้วงดิมึงเอาด้วงดิมึงเอาด้วงดิมึงเอาเอาดิ
อ่ะ กูเลือดน้อยไงกูเลือดน้อยกว่ามึงอีก
เออมึงก็มาแทงให้กูดีมันโลมไม่ใช่หรอมึงก็แทงดี
กูเป็นปลากูไม่ได้โลมไอ้หน้า
ไอสัตว์มาแล้วเยอะมุกใหญ่ใจแจ็คแม่มกันใหม่
โง่ไอ้เหี้ย
คือลืนนะ ตายโง่ๆแล้วกูโดนชัดดาวแล้วลาอูนเต็มตัวเลย
โอ้โห
เต็มตัวเลย
มันโง่ไง
ไอ้เหี้ยแก๊กดึงโดนกูเมื่อกี้อย่างเฟี้ยวเลย กูสาดู damage ด้วงไม่ตายแล้วยังโยน
มันโง่ไงพี่พัก มึงไม่โง่ไงแต่บ้านไม่เด็กมาไม่นี่แม่
มึงเอาแก๊กให้กูดี
เด็กเหี้ยเลยกูเป็นลม
มึงก็เอาแก๊กให้กูดีโลมอ่ะ
มาดิ
ไอ้เหี้ยมันดึงโดนกูเมื่อกี้กูแค้นมันมากเลยแก๊กมันโดนกูไม่หรอ
เอ้ยเอ้ยดวงอยู่นี่ดวงอยู่นี่เฮ้ย
กลางกลางด้วงด้วงเพื่อนด้วงอยู่กลาง
ดวงอยู่หน้ามึงอะพี่พักไอ้หน้า
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเคลียร์คลิปมากูเห็นแล้ว
โง่ชิบหายเลยพี่พักไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงคอยดูเรือมาเป็น support นะ
support ที่แม่งก็พูดมาหลายรอบเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมามาปากไม่ดี
กูจะต่อยหน้ามึงนะ support นะ support นะ
มึงคอยดูเรือมาเป็น support นะ โอ้แช่แข็งที่อะไร ไม่มีเล่นแล้ว
ทุเรศเว้ย
แช่แข็งเอากลางยังไงกลาง จังหวะนี้ครับผมครับ
ควายปล่อยกลางโคตรโง่เลยหน้าหี
โอ้เราคุณมึงอย่าโยนดิตอนนี้กูได้ซาต้ามึงก็โยนนะ
กูโยนตอนไหนเหี้ย
เล่นกลางเล่นกลางดิเล่นกลางเติมดิเข้าไปดิ
เอ้ามึงไม่เข้าเองอ่ะฮะเฮ้ยแต่กูเนี่ย
เข้าเองก็ได้ใช่ไหม ก็กูใช่ไหมเข้าเองใช่ไหม
เออ นั่นน่ะ
เข้ากูใช่ไหมเข้าเองใช่ไหม กูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเอง
มึงเข้าเองบ้าง
กูเข้าเองเลย
ไม่ใช่ ว่าเด็กกูกูหัวร้อนแล้ว
โอ้ยเราคุณมึงอย่าเป็น support ดิเราคุณ
จะปวดเหี้ยอะไร เอ้า
กือนะตั้งใจเล่นดี
ลืมนี่มึงกูตั้งใจอยู่เนี่ย
เออ
มึงกวนประสาทกูไงกูไม่ตั้งใจเลยไอ้เหี้ยกูโยนแม่คะแนนลดแม่งเลย
กูไม่สนคะแนนเลยกูสนแค่ว่ากูเล่นได้อัดคลิปก็พอละ กูอยากอัดคลิปมาตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยแบนอยู่ได้เว้น
อยู่มึงนี่
แบนกันอยู่ได้ซาต้ากูเนี่ย
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเฮ้ยกูจะพูดคำหยาบให้มึงคลิปมึงโดนแบนเลยแบบมึงได้คลิปโง่ๆเฮ้ยมึงโดนแบนใบเหลืองอะ
คุยเลยล่ะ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 
บอกมึงเลยกูไม่มึงเล่นไปเลยเฮียกูไม่เล่นแล้ว มึงเล่นไปเลย
ไม่เป็นไรโยนกูก็ได้โชว์ไง ไม่เป็นไรลาอุน
โอ้ยแม่ง กูไม่ไหวเลยเหี้ยนี่
อย่าโยนนะโดนด่านะคนดูเขาไม่ชอบนะคนโยนนะ
สด มันโง่เหี้ยอะไรกูโยนตรงไหน กูโยนตรงไหนมึงบอกมาดิ
เออท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูเรียวมานะครับนะครับ
ไอโยน
เดี๋ยวมาจะเป็น support นะครับ หยอกหยอกหยอก
แล้วปวดมีมึง
หยอกเล่นนะลาอูนนะลาอูนไม่โกรธพี่นะ
กูโกรธแล้วตอนนี้กูปี๊ดเลยล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปดูช้างน้องไม่เป็นไรน้องใจเย็น
กูปี๊ดขึ้นสมองแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวช้าง
ไม่ต้องไม่ต้องลองนะน้องพี่พาไปดูช้างนะ จังหวะนี้ครับผมครับมวยโลกยังออกมาครับแล้วสเต็ป
มึงดึงมาดิ โอ้โห
มวยจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับมวยแตกไปก่อนนะซาต้าไม่ทันได้บินขึ้นแม่งถอยเข้ามา
กูรักกูอีก ไอ้หน้า ไอ้
มาแล้วครับจังหวะนี้ครับดวงครับ skill มาก่อนเลยหนึ่งทีครับ
เลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวมาเมื่อกี้ ulti ไม่มีเมื่อกี้มันใจเย็นดิ คุณติดแต่แรกไปแล้ว
โง่ใช่ไหมเชื่อหมีสิ
ไอ้เหี้ย สี่ตัวสี่ตัวเติมเติมเข้าเข้า
โง่ โง่ โง่
มุมมันยาก
มึงควายไงมึงควายไง
มึงใจเย็นราอูล มึงใจเย็นมึงใจเย็นใจเย็น
แล้วมึงควาย
กูไม่มีตีมใจเย็นใจเย็นราอูล
มึงบัวเลยมึงบัวดิควาย
กูไม่มีตีมใจเย็นใจเย็นราอูลใจเย็นดิ
ไอ้ควาย ไม่มีอันตีแล้วไงมึงเข้าได้ไหมล่ะ
เข้าได้กูเข้าแล้วนี่ไง
โง่ไอ้นาย
เข้าเลยนี่ไงกูเข้าเลยนี่ไง
โอ้แรงว่ะ
support คุยเลยมึง support คุยเลยพี่บ้านะ
เฮ้ยในในป่ามึงเอาดิอิเล็กเตอร์น่ะ
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตาบอดไอ้
เอาแรดดิแรดมวยโลกอ่ะ
มึงเอามันดิ โง่ชิบหายเลยพี่บ้า
เฮ้ยมันไอ้เหี้ยจูไปไหนวะไอ้สัตว์
มึงก็มันดิควายแค่นี้ก็ล้างกูไม่ได้ โง่มึงมันโง่
ดูมันจุกดิเวน
มึง
ลิกเตอร์
มึงเคยเห็นมึงเคยเห็นซาต้า support ป่ะเว้ย
ได้ได้ดีได้สตาร์ support ได้ได้ ได้ได้เลยมึงจะแข่งกับกูใช่ไหมมึงกล้าใช่ไหม
มาดิ
มึงกล้าท้าทายอำนาจมืดใช่ไหมราวุธ
มึงเคยเห็นซาต้า support ไหมฮะ
เออได้เดี๋ยวมึงคอยดูดิ่
ซาต้า support โง ไอ้ได้
ท่านผู้ชมเห็นเรื่องมา support ไหมคอยดูนะ
อุ้ย อุ้ย คิวกูไอ้ควายอีโง่
เอาดิแก๊กดิแก๊กดิ
กูไม่เอาทำไมหรอ
จะตายแล้วนะ
อยากได้ก็คิวเอง อยากได้ก็คิวเองทำไมหรอ
มึงไม่เอาละเรื่องมันเยอะไอ้เวน
มึงอยากได้มึงก็คิวเองดิ
ได้ดีได้เดี๋ยวกูจัดให้
<laughs>
เดี๋ยวกูจัดให้ ราอุล ไอ้สัตว์มึงเล่นดีๆที่ราอุล
กูเล่นไม่ดีตรงไหนวะมึงพูดกูมาดิ
ไอ้จังหวะนี้ครับโอ้โหแกรี่กูโดนดึงเฮ้ยไอ้ดงกูเข้าดงเข้า
โอ้ยเหี้ย
ควาย แกลี่โงๆไอ้นาย
กูยังอยู่กูยังอ่ยู่กูยังกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังอยู่ โอ้ยเหี้ยกูโดนเล่นอะไรมาวะเนี่ยเมื่อกี้
<laughs> ไม่ไหวเลยเหี้ยทั้งแกลี่ทั้งออฟไอ้โง่โง่ชิบหายเลย บ้านไม่แดกปลาไงเหี้ยกูถามจริง
เอากูขึ้นตะแตกไม่ทันไอ้เหี้ย
มึง มึงแพ้ไปด้วย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นๆเลย
แม่ง อุ้ยเฮียเชี่ย
โอ้กูสาได้ตัวเมนกูเนี่ยอะไรวะเนี่ยแพ้อีกแล้ว
แม่งแพ้แม่งเหี้ย
กูจะโยนกูจะโยนกูจะโยนนี่ถึงที่สุด
เหนื่อยจะแท้
เหนื่อยจะแท้งละ
เลือดน้อยเจเลือดน้อยไปน้อยเจเลือดน้อย
ไปเล่นยอนเถอะพี่เชื่อผม มึงโง่ไงพี่พักไอ้เหี้ย
เจเลือดน้อยไปไหนเกี่ยวอะไรกับกูไม่เกี่ยวกับกู
มันโง่ โง่
ลมไม่เปิดให้กูอ่ะเรียวมาลมเรียวมาลมมันไม่เปิดให้กูอ่ะ
โง่ เอา เขาเปิดให้มึงแล้ว
มึงเรียวมามึงเป็นเรียวมาไม่มีนะตัวไฟเตอร์มึงผิดตัวแล้ว
โอ้ยเหี้ย กูไม่ได้รู้ไอ้เหี้ย พ่อมึงอะ
ผิดตัวแล้วราวุลผิดตัวแล้ว
เนี่ยเนี่ยมึงเปิดให้มึงแล้วเนี่ย
มึงเปิดดิมึงเข้าดิ
เนี่ยมึงไม่เข้าล่ะเนี่ยกูเปิดให้มึงแล้วเนี่ย
มึงตามดิมึงตามดิลมไม่ตามอ่ะดิเอาดิเข้าดิเออนะสองตัวเลยได้หมดได้หมด
ดีเนี่ยมึงไม่เข้า
เอาดิเอาดิยิงดิยิงดิยิงดิเออได้หมดได้หมดเออตามไปนั่นแหละสวย
เอาคาเฟนิ่งไปยิงฟรีดิ คาเฟนิ่งไม่โง่เหี้ย อันหน้าไม่ต้องให้มันเล่นเหี้ยไม่โง่เลยสัส
มึงไปว่าใครเนี่ยแกไปนี่มึงไปว่า
อันหน้าไม่ไม่ต้องให้มัน
มึงไปว่าใครมาห้าคนมึงมาด้วยกันไม่ใช่เหรอห้าคนน่ะ มึงไปว่าใครเนี่ย
ตัวนี้มึงยิงป้อมดิมึงกลัวตายไง โอ้ยหาย แม่งโง่ทั้งทีมเลยเสร็จต้องให้กูแบก โอ้แล้วไงซัตต้าซัพพอร์ตเออ มึงดูเอสซิดดิเอสซิดมันเท่าโรมอีกควาย อ่ะได้ดิ มาดิ มึงดู ผมทำให้พ่อพี่งงงง
บนเยอะบนเยอะ
ตอนเบิร์เจ็ดคือตอนบ่ายเราไม่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองลองปิดไมค์นะลองปิดไมค์
โอ้โหพวกไม่มาว่ะ
ดูตัว
ผมทำให้พวกพี่งงงง
มันเอาของแล้ว
แล้วไง
บนป่ะ
พี่พาแล้วมึงจะมากระตุกกับกูทำควยเลย ฮะ
แม่ง
โอ้โห
มันมีแจ็คเนี่ยไม่กล้ายืนเลย เออ
ออกล้างออกล้างให้หน่อย
ดูดิ
ออกล้างออกล้างแล้วใช่ไหมโอเคเฟี้ยวเลยทีนี้
โอ้ล้างแล้ว
รอยแก๊กเราดึงแก๊กเราดึงแก๊กเราดึง
เรียบร้อยกูรายแรก
เล่นได้ไหมเล่นได้ไหม
<laughs> ไม่ต้องห่วงกูเป็นแท้ง
ไปโดนโดนแล้วโดนโดนโดนแล้วโดนแล้วเมื่อกี้ แก๊กดึงแล้วแก๊กดึงแล้วแก๊กดึงแล้ว
ไม่ต้องห่วงเว้ยกูเป็นแท้ง เฮ้ยสวยนะนะ
เฮ้ยดูดกูอีกโอ้โหแก๊กดูดจังบ่อยจังวะเมื่อกี้ โอ้ถ้าพุ่งได้เมื่อกี้ได้อยู่อ่ะเฮ้ยแต่โอ้โหแฮร์รี่กูตาย โอ้โหโหเยอะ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 เราคุณเอาแฮร์รี่เออได้ไหม แคลรี่ไม่เกิดแคลรี่ไม่เกิด
ควยทีม แพ้ไปเฮีย
โอ้
โอ้ยกูใส่ในตัวเมนกูลาอุ่นเอ้ย
แพ้ไป
แพ้แล้วแหละ
โดนอีกแล้วเนี่ย ยังไม่แพ้หรอกมั้ง
แพ้แล้วมันแทงป้อมแล้วคลิปเข้า คลิปมากลางอ่ะเลกเตอร์มันทำคลิปมา
กูจะรู้กูโดนตรงไหนอะพี่พักอืม
เลกเตอร์มันทำคลิปมากูเกิดไม่ทัน
โอ้แพ้อีกแล้ว
กูเกิดไม่ทันลาอุ่น
เลิกเล่นเดี๋ยวเชื่อกูไอ้
โอ้ยโล ไม่เอาตัวลงดีๆมาว่าลาอุ่น ตา
กูผิดอะไรอีกแล้ววะไอ้เหี้ย
กูแบก กูแบกไม่ได้ลาอุ่น เฮ้ยกูโดนแก๊กดูด
แล้วมึงคิดว่ากูแบกไหม มึงคิดว่ากูแบกไหม
กูกูแบกเยอะเยอะ
กูก็แบกไอ้เหี้ย
ตา
ยุ่งแบกคนเดียวไงครับ
โคตรน่ารำคาญแจ็คเลย
ไอ้ตาดาวขึ้นไอ้ตาไม่ได้อยากได้ดาวขึ้นอยากได้ไฮไลท์
ห่วยน่าย มึงดูกูเล่นดิ มึงเล่นบอลกับมึงอะไรมึงดู
เออแม่ support อย่าพูดเยอะ
มึงดูดิ
อย่าพูดเยอะดิเดี๋ยวมา support เดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวมา
ซัพพอร์ตห่วย ได้ มาหนึ่งหนึ่งกับกูไหมมึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูไหม
โอเคท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับแล้วก็โปรดติดตามchannel ของผมด้วยนะครับ channel เรื่องของผมเนาะโอเคครับก็ แต่ผมใบ้ยอด sub ไปตอนนี้ใกล้จะหมื่นแปดแล้วนะครับแนะนำว่าให้กด sub กันเยอะๆนะแล้วก็ กดติดตามแล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับฝันดินฝันฝันแล้วเลยฟังอยู่กับผมโอเคผมก็เป็นอดีตแม่ส้มนะครับผมสามารถสอน อ่าใครหลายๆคนได้นะครับ แล้วก็ยังอัพคลิปซาต้า ให้ดูได้อีกนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องแบบ มีเม็ดส้มเหมือนเดิมมาแล้วก็ได้ครับผมเพราะว่าผมเป็นอดีตแล้วเนาะ ประมาณนั้นก็ตอนนั้นที่เราผมอยู่อันดับที่ห้าของเซิร์ฟเวอร์นะ บางคนอยากรู้ว่าผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับหนึ่งสิบ อยู่อันดับที่ห้านะจ๊ะประมาณนั้นแหละ อ่าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ขอบคุณรับชมนะ ฝันดีแต่พันในฝันรักแล้วว่าเดอะฟักยู <laughs> ไปละ
จะฝืนไปทำไม เมื่อไม่มีทางให้ฉันนั้นเดินไป ความรักที่มีถึงแม้มันล้นใจ ให้เธอมากมายเท่าไรฉันก็ยังเสียใจ